สวัสดีค่ะหมิวนะคะ วันนี้หมิวจะมาแนะนำเพื่อนๆในการแต่งตัวสไตล์ boyish นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า boy ก็ต้องเป็นการนำเสื้อผ้าของผู้ชายมา mix and match กับเสื้อผ้าของผู้หญิงนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าไม่เข้านะคะ แต่ว่ามาลองดูกันค่ะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ค่ะหมิวก็ไปช็อปมาแล้วนะคะ วันนี้ได้เสื้อผ้าจาก GAP มานะคะ เลือกมาเองกับมือเลยค่ะ ออกจะแมนๆหน่อยนะคะ แต่เรามาดูกันนะคะว่าจะ mix and match ลุคนี้กันยังไง การแต่งตัวสไตล์แบบ boyish คือการนำเสนอความเป็นผู้ชายในรูปร่างของผู้หญิง ทีนี้นะคะเพื่อนๆก็ต้องดูนะคะว่าจะ balance ความเป็นตัวเองยังไงให้เข้ากับการแต่งตัวสไตล์แบบ boyish ค่ะสำหรับลุคนี้นะคะหมิวก็เลือกที่จะใช้เสื้อยืดใส่เข้าไปในกางเกงนะคะ เพื่อให้เข้ารูปนิดนึงนะคะ แล้วก็มาเบรกด้วยกางเกงแมนๆนะคะ ที่มี detail ที่ไม่เรียบจนเกินไป สำหรับคนที่ต้องการเพิ่มความเท่นะคะ ก็สามารถหาสูทสีเข้มสักตัวมาคลุมได้นะคะ ในส่วนของ accessory นะคะหมิวก็จะเลือกใช้สีดำเรียบนะคะ เนื่องจากจะได้ match กับลุคที่แมนๆและเท่ๆค่ะ หรือถ้าใครอยากได้ลุคเปรี้ยวขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็สามารถหากำไลหรือสร้อยข้อมือมาใส่ประกอบกันได้ค่ะ สำหรับรองเท้า boyish นะคะ ไม่จำเป็นเสมอไปว่าจะต้องใส่เป็นรองเท้าผ้าใบนะคะ เราสามารถเลือกใช้รองเท้าแตะที่มี detail เป็นลักษณะเส้น ซึ่งสามารถแสดงได้ถึงความแข็งแรงได้เหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลุค boyish ของหมิวนะคะ เป็นลุคที่ไม่ยากจนเกินไป แล้วก็สนุกมากๆด้วยเลยค่ะ ดังนั้นเพื่อนๆลองแต่งกันดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากใส่เสื้อแมนๆแบบหมิวนะคะ ก็สามารถไปดูกันได้ตามลิงก์ที่หมิวได้โพสต์ไว้นะคะ
For a long time. My